สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาทำน้ำยำนะครับหรือว่าน้ำสามรส ให้ดูนะครับเพราะว่ามีคนขอมาเยอะแล้วนะครับเพิ่งมีเวลาทำให้นะครับ อ่ะมาดูกันเลยครับผมจะใช้เครื่องปั่นแห้งนะครับเพราะว่าเครื่องปั่นเปียกลูกน้องเอาไปเตรียมงาน หมักไก่นะครับ อ่ะคงจะใช้ได้อยู่นะครับ อ่าดูนะครับปกตินะครับเขาจะใช้ถ้วยนี้ตวงนะครับอ่าแต่เมื่อเช้านี่ลูกน้องผมทำไปแล้วนะครับผมก็เลยจะทำให้ขนาดเล็กลงมานะครับ สัดส่วนตามที่ผมทำเลยนะครับ นี่ครับถ้วยตวงขนาดนี้นะครับเอาง่ายๆก็คือเราใช้ถ้วยไหนตวงก็คือเอาเท่าๆกันนะครับอันนี้พริกขี้หนูสวนนะครับพริกจินดาแดงครับผม กระเทียมจีบเล็กนะครับ อันนี้เป็นต้นผักชีนะครับปกติต้องใช้รากนะครับแต่ว่าวันนี้ลูกน้องผมใช้หมดแล้วนะครับอ่ะเอาต้นใส่ดูไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นหอมแดงนะครับแล้วก็กระเทียมดองนะครับอย่างละครึ่งนะครับอ่าถ้วยหนึ่งคืออย่างละครึ่งนะครับ โอเคเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็จะปั่นนะครับปั่นให้ละเอียดก่อนนิดนึงนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมตัวนี้ใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายแดงหรือขาวก็ได้นะครับอย่างละเท่ากันนะครับแล้วเอาไปเคี่ยวนะครับ ให้สังเกตดูความหนืดของน้ำตาลนะครับต้องได้แบบนี้นะครับเวลาเทลงอย่าให้ขาดนะครับ นี่ครับถ้วยหนึ่งครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำกระเทียมดองถ้วยหนึ่งเหมือนกันครับอ่ะล้างเอาไอ้นี่ก่อนมันจะหนืดนิดนึง อ่ะใส่ลงไปครับ ผงชูรสนะครับครึ่งถ้วยนะครับครึ่งถ้วยตัวนี้นะครับใส่ลงไปครับ น้ำมะนาวสดนะครับใส่ลงไปสองถ้วยครับ แล้วก็น้ำปลานะครับสองถ้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ปั่นอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ ปกตินะครับรสชาติของ น้ำยำหรือน้ำสามรสจะคงที่นะครับต้องปล่อยทิ้งไว้สิบนาทีนะครับแล้วเราค่อยมาคนแล้วค่อยชิมนะครับ โอเคครับนี่แหละรสชาติน้ำจิ้มสามรสหรือว่าน้ำยำของผมนะครับใครอยากทำตามก็ทำตามสูตรได้เลยนะครับเอาไปจิ้มได้หลายแบบหลายแนว นี่ครับสีสันจะน่าทานแบบนี้ครับผม โอเคครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ